สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะครับ วันนี้ก็ประจำวันจันทร์นะครับที่ 14 นะครับพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็มีคู่ทีเด็ดสูงแรกนะครับ ประจำค่ำคืนนี้ในรายการฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับ ในรอบตี 2ตรงนะครับ ระหว่างทีมอูเทคนะครับอูเทคสำรองแล้วก็ทีมมาทิสนะครับ ทีมอันดับที่ 20 นะครับเจออันดับที่ 3 นะครับ สถิติที่2ทั้ง 2 ทีมนี้เคยพบกันนะครับในฮอลแลนด์ดิวิชั่น2เนี่ย อูเทคนะครับเคยชนะ 4-2 มาทิสชนะ 1-0 มาทิสชนะ 1-0 แล้วก็อูเทคชนะ 2-0 นะครับ และก็เคยเสมอกัน 1-1 นะครับสังเกตว่า ทั้ง 5 นัดล่าสุดเนี่ยที่เคยเจอกันนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ทั้ง 5 นัดรวดเลยนะครับส่วนมากจะมีแต่ในครึ่งแรกนะครับสังเกตดูดีๆว่าครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนใหญ่นะครับชอบมีในครึ่งแรกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับน่าจะบุกใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับส่วนผลงานล่าสุดของอูเทคเองนะฮะ ก็เพิ่งไปเสมอกับ Excelsior นะครับ 1-1 แพ้ FC Hyphen นะครับ 0-1 แพ้โรดา JC นะฮะ 1-4 แล้วก็แพ้ชาโวเล่นะครับ 0-1 นะครับแล้วก็แพ้อีกเดอะกราฟคลับนะครับ 0-2 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 นัดนะครับจาก 5 นัดนะฮะ ผลงานล่าสุดของมาทิสนะครับมาทิส ก็เพิ่งชนะเฮลมอนสปอร์ตมา 4-0 นะครับแล้วก็ชนะชาโวเล่นะครับ 1-0 ชนะเดนบอสนะครับ 3-1 แล้วก็ แพ้เอ็กเชลเชียร์นะครับ 1-5 แล้วก็เสมอกับ PAP ไฮโนเฟนเยาวชนนะครับ สังเกตว่าจะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 นัดรวดเลยนะครับ จากสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับราคาในคู่นี้นะฮะต่อกันที่เสมอนะฮะ แปลกไหมฮะคู่นี้เป็นราคาที่ถือว่าแปลกนะฮะเพราะว่ายังไงเพราะว่าทีมอันดับที่ 20 เจออันดับที่ 3 นะฮะ ต่อแค่เสมอเองนะครับแปลกนะฮะ ปกติแล้วถ้าเธอทีมอันดับแบบเกินกันเยอะๆแบบนี้ ต้องต่อกันที่ครึ่งควบลูกหรือว่า1ลูกหรือว่าลูกครึ่ง ลูกควบลูกครึ่งนะครับน่าจะประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ ต่อแค่เสมอนะครับ แต่ว่าต่อแค่เสมอนะครับแล้วก็ไปดูที่ราคานะครับ 0.90 กับ 0.95 แบบนี้ก็ยิ่งจะเพิ่มความยากให้ มาทิสนะครับอาจจะชนะ ได้ยากขึ้นนะครับถ้าราคาแบบต่อน้อยๆทีมห่างกันเยอะๆเนี่ยมาต่อกันน้อยๆแบบนี้มีถือว่าเป็นราคาแปลกนะครับถ้าทีมแบบนี้นะครับและราคาพูก็เหมือนกันนะ 2.40 ฝั่งทีมรอง ทีมต่อ 2.50 เยอะกว่าด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่าราคาพูเสมอเนี่ยไหลขึ้นนะครับ จาก 3.50 เป็น 4.20 แบบนี้นะฮะ มีโอกาสนะมีโอกาสที่ทีม อันดับที่ 3 เนี่ย อันดับที่3นะฮะอาจจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับเพราะว่า ราคาพูมันจะไปทางฝั่งทีมเจ้าบ้านที่อยู่อันดับที่20ด้วยนะฮะ วันนี้ทีมเจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับแต่ว่าสูงต่ำเต็มเกมนะฮะ ไหลขึ้นจาก 2.75 เป็น3ลูกนะครับ 0.95 ฝั่งสูงแล้วก็ 0.90 ฝั่งต่ำนะครับ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่เกิดสกอร์สูง แต่ว่าน่าจะสูงที่3ลูกนะครับ3ลูกน่าจะไม่เกินนะครับ และก็ ในครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกคาดว่าน่าจะมี1ประตูนะฮะสำหรับคู่นี้เพราะว่าจากสถิติที่เคยพบกัน5นัดรวดเนี่ย มีสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็สถิติของแต่ละทีม ก็ชอบมีสกอร์สูงในครึ่งแรกด้วยนะฮะ ทั้ง2ทีมแล้วก็สถิติที่เคยพบกันนะครับสรุปว่าวันนี้นะฮะวันนี้ว่า น่าจะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก1ลูกนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะ สกอร์รวมนะครับสกอร์รวมคาดว่าน่าจะมีเกิน3ลูกนะครับ และก็มีโอกาสที่จะเสมอกัน 1-1 นะครับคู่นี้เพราะว่าราคามันไหลแปลกๆนะฮะแล้วก็มันก็ต่อน้อยด้วยนะครับ น่าจะจบที่เสมอกัน 1-1 หรือ อาจจะเฉือนกัน 2-1 หรือ1ลูกประมาณนี้นะฮะน่าจะไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบตี 2นะครับ อูเทคเยาวชนแล้วก็ มาทิสนะครับ สุดท้ายนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VP นะฮะก็สามารถแอดไลน์ในคอมเมนต์เพื่อขอเข้ากลุ่ม VP ฟรีได้เลยนะครับเพื่อรับทีเด็ดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้รับ จะไม่พลาดความสนุกนะครับทีเด็ดใหม่ๆได้ทันทีนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ